ขอถามหน่อย ถามพี่น้องทุกคน ว่านี่คือต้นอะไร เดี๋ยวเรามาดู ถึงลักษณะทั่วไปครับ เป็นไงครับ มาแล้วครับเพลิส ต้นไม้ต้องถาม วันนี้ ปาต้นไม้มาถามพี่น้องอีกแล้วครับโอ้ อยู่ในสวนยางครับ อยู่มา นานแล้วล่ะครับแต่ว่า ต้นโตๆเนี่ยแทบจะไม่ได้เห็นนะครับ เพราะว่า พอโตขึ้นมานิดนึงก็โดนถางซะแล้ว <laughs> เรามาดูครับ ให้ดูที่เรือนยอดก่อนเลย ยอดจะเป็นสีนี้นะ ต้นนี้ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ก็มีองค์ประกอบมากพอนะครับ ที่จะ ถ่ายให้พี่น้องได้ดูนะครับ มาดูโครงสร้างใบนะใบก็จะเป็นรูปเรียวยาวอย่างนี้ครับนะ แล้วมันก็จะมีขอบ เป็นเหมือนฟันเลื่อย นะครับ ถ้าใช้มือคลำใบเนี่ยใบด้านบนจะเป็นมันลื่นนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ คือมันไม่มีมีขนนะครับไม่มีขน ใบลื่นนะครับ แล้วก็ ที่บริเวณ ก้านใบ ก้านใบ ที่ติดกับลำต้นนะ จะเป็นเช่นนี้นะอ่า จะออกสีเรืองๆแดงๆนะ แล้วก็เป็นก้านขึ้นมา แล้วก็มันก็จะมีใบ อยู่เป็น เป็นอะไรเป็นช่อนะนี่นี่เห็นไหม นะครับ เออสงสัยนะว่ามันเป็นต้นอะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูลำต้นกันอีกนิดหนึ่งนะบริเวณใต้โคน ลำต้นก็จะเป็นอย่างนี้นะ ต้นนี้มีความสูงประมาณสัก เกือบเกือบเมตรอ่ะผมว่านะเกือบเมตรได้แล้วตอนนี้นะครับ อย่างที่บอกครับ ต้นใหญ่เนี่ยไม่ได้เห็นเนื่องจาก ส่วนใหญ่ก็จะพบในสวนยางนะครับ แล้วมันไม่ได้โตครับ เนี่ยถ้าหากว่า ผมไม่เห็นนะแล้วมาร์กไม่ทันเนี่ยก็โดนสับไปแล้วนะครับในช่วง ตอนถางป่านะครับ ที่ก็บอกว่า อยากรู้อะไร ให้ตามหลวงกู <laughs> ก็คือ Google นะครับ แต่ทีนี้ครับในระบบ Google เนี่ย นะตาในความเข้าใจของเราแต่ก่อนก็คือเราต้องมีชื่อนะครับเราต้องมีชื่อ ของสิ่งนั้นๆก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยกด ค้นหาชื่อก็ไปดูนะครับ แต่ในกรณีที่เราไม่รู้เนี่ยว่ามันมีชื่อว่าอย่างไรนะครับ มันก็มีวิธีหนึ่งวิธีนะครับ ที่มันมีมานานเนี่ยแต่ผมเพิ่งรู้เพราะผมเฉยเฉย อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คือ เราก็ใช้โทรศัพท์นะ มาถ่ายเป็นภาพนะครับ อันที่จริงมันมีมานานแล้วนะ แต่ผมเนี่ยเฉยนะ <laughs> ผมเฉยเฉยนะ ผมเพิ่งรู้เนี่ย ก็คือที่ Google นะครับพี่น้อง Google มันก็จะมี ที่เป็นกล้องถ่ายรูป แต่นั้นมันจะมันจะมีอยู่ด้านบนเป็นกล้องถ่ายรูป พี่น้องก็กดไปที่กล้องถ่ายรูปตรงนั้นเลยครับนะ <laughs> อันนี้ไม่รู้มาสอนมนต์ฤาษีป่ะ <laughs> ผมเพิ่งรู้จริงๆครับ ก็ ก็เราก็กดไปที่ถ่ายรูปนะแล้วมันก็จะ มี ให้เรากด ไปที่รูปภาพนะ เราก็กดไปที่รูปภาพที่เราอยากรู้นะครับ แต่ในกรณีที่ผมถ่ายต้นไม้เนี่ยไม่รู้ว่า มัน จะมีความชัดเจนมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก็ลองใส่ไปดูก่อนครับ แล้วก็ภาพที่เราถ่ายมาได้เนี่ยครับกดใส่ลงไปเลยนะครับ ระบบมันก็จะ ไปค้นหานะครับไปค้นหาภาพที่ใกล้เคียงนะหรือว่า อยู่ใกล้ๆกันไว้ก่อนนะครับที่มีคนเคยทำเคยถ่ายเคยใส่เอาไว้นะครับ แล้วก็จะโอนขึ้นมาเป็นข้อมูลครับ ซึ่ง นะมันจะใช่หรือไม่เป็นต้นไม้ชนิดนี้หรือไม่นะครับนะ อันนี้เราก็ ไล่ดูนะว่ามันมีความใกล้เคียงแค่ไหนนะครับ
จากภาพที่ผมถ่ายมานะครับพี่น้อง มันไม่รู้ว่ามันไม่ชัดหรือยังไงนะครับ หรือว่าในระบบ มันยังไม่มีพืชชนิดนี้อยู่แต่มันก็ขึ้นในที่ใกล้เคียงนะครับ ผมไล่ดู มันก็ยังไม่ใช่ไม่โดนอยู่ดีครับ
นะครับ นี่ก็คือระบบที่มีมานานแล้วนะแต่เราเพิ่งรู้ <laughs> คือบางทีนะถ้าหากว่าเราถ่ายภาพไม่ชัดเนี่ยบางที ความคลาดเคลื่อนมันก็อาจจะมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องท่านไหน รู้จักนะครับก็สามารถจะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ตามลักษณะที่ผมถ่ายพี่น้องดูนะครับ ก่อนจากกันคลิปนี้นะผมเชื่อว่าในยุคนี้นะทุกคนคงต้อง มีการทำคลิปนะครับก็เรียกว่า นะหลายแพลตฟอร์มนะเขาก็มีช่องทางให้ทำคลิปหารายได้กันนะครับ เพราะฉะนั้นครับสิ่งหนึ่งนะในการทำคลิปที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ ไมค์นะครับ ไมค์เพื่อที่จะให้เสียงของเราเนี่ยมีความชัดเจนขึ้นนะ ตั้งกล้องแล้วก็เดินไปนะครับแน่นอนครับต้องไมค์ไร้สายกดดูสินค้าได้เลยนะครับพี่น้อง
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่เข้ามาใหม่ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามอยู่แล้วพบใหม่คลิปหน้าวันนี้
ดีครับ
ถ้าพี่น้องสนใจเรื่องราวเพิ่มเติมก็สามารถกดดูสองคลิปนี้ได้นะครับ และถ้าพี่น้องอยากดูคลิปและ playlist เพิ่มเติมก็สามารถกดดูได้ที่โลโก้นี้นะครับ เพราะมีตั้งตำนานสวนและตำนานไม้ แล้วไว้พบกันครับ